โอเคก็เฮียแล้วครับ มึงมาได้ไงเนี่ยไอ้โจ๊กไอ้หนึ่งอัดกี่ทีฝันร้ายทุกทีเกมมึงเนี่ยเดี๋ยวนะ แชร์ได้ไหม กูขอร้องแชร์กูหน่อยโอ้โหเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แนวนักล่าร้ายนี่ครับวันนี้เราอยู่ในเกม Summoner War Chronicles มาอัปเดตกันหน่อยตอนนี้ crit damage อยู่ที่ 350 damage อยู่ 8,637 นะครับผมถ้าอันดับนี้ไม่รู้ bug หรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ bug แล้วล่ะ240เดี๋ยวตอนนี้เหลือประดับเว้ยที่เรายังไม่ได้แก้นะครับชุดหลังประดับกับอัพดาวเรารอ patch วันพฤหัสนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้จริงๆเขาประกาศออกมาแล้วว่าเป็นการแค่แบบไม่ปิดเซิร์ฟเวอร์เป็นการแค่อัปเดตแป๊บเดียวเฉยๆซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเข้าเดี๋ยวผมจะอัพขึ้นเลยให้มันทันกับการ arena ของเราน่าจะทำให้เราดุเดือดเผ็ดมันได้หน่อยนะครับคลิปไต่ rank เราจะได้สนุกสนุกไง ไม่ได้ไปเข้าไปแล้วก็โดนเขาทางขาสักแป๊กแป๊กแป๊กแตกไอ้เปรตนะโอเควันนี้นะครับรีเดือนอย่างเช่นนี้ก็ต้องมารีพรกันหน่อยนะครับเรามีทั้งหมด3พรเพราะฉะนั้นแล้วนี่ผู้ใช้จักรบูมนะครับผมตามมาด้วยสุดยอดตัวน่าใช้สุดๆล่มมืดแล้วก็วาคิลี่ปะบอกตรงๆนะทำมาแม่งไม่เคยได้ใช้เลยหาโอกาสใช้ยากชิบหายเลยแสงหมดสรุป <laughs> อ่ะมาเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะต้องใช้อีกกี่ใบนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมมีดองอยู่ทั้งหมด1,000 กว่าใบนะเดี๋ยวผมจะเอาออกมาเลยนะครับผม1,000 ใบเดี๋ยวมาดูแล้วกันขอให้เจ็บน้อยที่สุดนะครับตู้หน้าเป็นบีดมองไฟเนาะที่กำลังจะเข้ามาโอเคในเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ไปเลยครับขอให้เจ็บน้อยที่สุดละกันนะครับพี่ชุย แพนด้าออกมา1ตัวไม่มีตามเลทด้วยซ้ำฉูมาแล้วครับ1ตัวละคร ฟีดไฟอินุครับผม โอเค ออกมา2ตัวไปต่อ1,000 ใบนี่ก็ตกราวๆเอาจริง1,000 ใบนี่น่าจะอยู่ราวๆ 20,000 บาทนะ 20,000 บาท ราวๆ 20,000 บาทขนลุกเหมือนกันนะ คลิปละ 20,000 อ่ะคิดว่าไงอ่ะทุกคน โอ้ รออะไรนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยแล้วก็ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันโอ้โหอย่างนี้กูเจ็บหนักแน่ วัยรุ่นปล่อยพี่ไป โอเคมาสอง ให้เฮียได้เดินสะดวกเถอะ โอเค เอ้ยเดี๋ยวหลุดแรก โอเคก็เฮียแล้วครับ มึงมาได้ไงเนี่ยไอ้โจ๊กหมดไป140ใบด้วยความเร็วสูงครับ โอ้ชิบหายแล้ว 17,000 กู 20,000 บาท รีแรกยังไม่ครบเลย เป็นไปได้นะถ้าจะเปิดจริงๆอย่าเปิดตู้แบบนี้นะครับไปเปิดไอ้ตู้เขาเรียกว่าอะไรอะ การันตีเอาคุ้มกว่านะแบบตู้เลทอะตู้เลทคุ้มกว่านะครับ ไอ้นมโอ้โหแล้วมึงหลุดอย่างงี้กูท่อเลยว่ะ ไม่ออกเลย โอ้ ซีดแล้วว่ะ210ใบผ่านครับผมว่าเสียวเกินไปแล้วว่ะผมพูดจริงๆนะอันนี้มันหนักเกินแล้วว่ะผมอาจจะไม่ไหวว่ะมันจะตึงเกินไปไหม ผมเลยบอกว่าอันเนี้ยดูดีอยู่นะ ไม่ออกตามเลย โอเคมาหนึ่งตัว พาร์คมาอีกหนึ่งตัว โอ้โหหลุด ผมไม่มาเลย5ดาวไม่มาเลย พี่ชาย โอ้โห เอ้ย โอ้โหนี่คลิปทำร้ายตัวเองอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้หนุ่มอัดกี่ทีฝันร้ายทุกทีเกมมึงเนี่ย มาหน่อยครับพี่ชาย โอเค เหลือแค่ตัวในพรละ3ตัวผมไม่ไหวแล้วว่ะไอ้เหี้ยแม่งเจ็บว่ะ แม่งต้อง5ดาวออกเลยไม่งั้นอะเสียวแน่ มันไม่หลุดครับมันไม่ออกเลยครับ นั่นก็คือ โอ้โหสาหัสว่ะ โชคชะตาด้วยตัวเอง วาคิลลี่ ไปต่อครับ ตึงอยู่นะถามผมอะ ผมว่านะไอพรเขียวโอ้ยบุมแมลงโอเคไอพรเขียวเนี่ยเก็บไว้เถอะนะครับรอเล่นพรแดงดีกว่าพรร้อยอ่ะ สายฟรีรอแรกพรร้อยนะครับผมคุ้มกว่า หรือว่าซื้อ NFT เอาก็ได้เห็นเขาซื้อกันเยอะมากผมยังไม่ได้ซื้อเลยเหมือนกัน เค ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่โชคดีผมดองของเยอะมากนะถ้าไม่ได้ดองไว้นี่กูขาดใจเนี่ย โอ้ย แม่ง สาหัสว่ะสาหัสว่ะสาหัสว่ะ โอเค ไปกันต่อครับผมอย่าแกล้งน้องฟุกเลยโอเคออกหนึ่งออกสอง อย่าแกล้งน้องฟุกเลย ออกหนึ่ง อย่าแกล้งน้องฟุกเลยครับ ออกหนึ่ง เอ้ยสี่ดาวเอ้ยโอเค ลิงมืดโอเคครับ มาละหนึ่งตัวถือว่าชื่นใจเว้ย ไอ้หนุ่ม อ้าว สามตัวไม่ใช่เลยสักตัว โอเค สายลมแห่งการเชือดเฉือนมึงมาได้ไงเนี่ย เลด้า เฮ้ยกระตุก แพนด้า โอเครู้เรื่องกระตุกแบบมั่วๆซั่วๆโอเคถ้าสองตัวนี้ออกหมดเราต้องใช้5ดาวอีกที ลิช กิฟฟอน อังคกถู ไม่ตรงเลยไม่ตรงเลทเลยพี่ชาย โอเคฮะไป อีกตัวเดียวครับถ้า4ดาวออกเราต้อง move แล้วนะ แสดงว่าหนักแล้วถ้า4ดาวออกก่อนเนี่ย เรียบร้อย move แล้วครับเหลือแค่2ตัวโอ้ยแม่งเอ้ย เสีย5ดาวเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ย แปลกๆหลุดอีกแล้ว ไอ้หนุ่ม ดีๆ โอเค ท้ายครับ แต่ละคลิป อยากจะน้ำตาไหล ถ้าพี่ๆอยากจะให้กำลังใจก็อย่าลืมกด Subscribe กันมาด้วยนะครับโอเคเห็นล่มแล้วชอบมากครับตัวใช้โคตรดีเลยผมจะบอกนะตัวแม่งใช้ดีมาก โอเคเรียบร้อยนะครับผมรีพร มีแต่ซาดแสงนะโอเค อย่าได้หนักอย่าได้หน่วงเลยนะครับผม ให้ผมได้ไปเปิดตู้บลีสหน่อย มาหนึ่งครับเลยเห็นเขาบอกว่าบลีสในอัปเดตเขาบอกบีสไรเดอร์จะมาไวมากครับทะลวงแบบทะลุทุกแพทมาเลยมาสอง ผู้หญิงยี่เสือ3อ้าวกระตุกแบบนี้ ไม่มีอะไรครับผม4ก็ดูดีนะ เฮ้ย คือไม่คุ้นเลยอะคำพูดของมันอะว่าแล้วรุดเล่ทุกที ผมว่าต้องเก็บไอ้ skill 4ดาวอะเอาไว้เรียกพรสัปดาห์หน้าเอ้ยเดือนหน้าแล้วเพราะว่าไอ้4ดาวอะเรียก5ดาวได้ดีครับแต่ว่าไอ้ใบส้มเนี่ยเก็บไว้ ตู้การันตีดีกว่าตู้ raid อะคุ้ม ถูมาอีกหนึ่งครับ5ตัว5ดาวยังไม่ออกเลย รู้เลยว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยอัพแพดกูเดินโดนอีกแน่ครึ่งแสน รู้ได้เลยแต่ถ้าว่าเอาจริงๆเนี่ยคุณเขาบอกว่าไม่รวยแบบอะไรนะเกมคนรวยนะผมว่านะอารีนามัน ไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอกแต่ว่าที่เราเติมแบบนี้มันสุกเราด้วยแหละเราอัพเราปั้นตัวละครเนี่ยถ้าว่าไม่ปั้นจริงๆมันสู้กันมันก็ใช้แค่3มอนนั่นแหละ ดับแก้ทงแก้ทางกันนะ เรียกได้ว่าผมก็โดนตบกระจุยกระจายอยู่นะมาอีกหนึ่งว่ะสุดท้ายแล้วถ้าออกนี่ก็คือ โอ้โหจบแล้วมาทราน3ใบ ไปโดนทรานอีก3ใบเอาให้โอกาส อีก20นะเผื่อจะได้ใช้4ดาวแทน โอ้โห จบละส้มเหลือแค่500เท่านั้นนะครับ โดนเสีย5ดาวอ่ะผมไม่ได้คิดเลยว่าจะมาเสียกับคลิปนี้นะครับผม โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โห บ้าบอ อย่าให้มันเกินเลยเว้ย อย่าให้มันเกินเลย น้องชาย โว้ไล่ลำเชือดเฉือนป้าป้ามึงสิออกโคตรเยอะเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย วัววาปะโอเคถูกต้อง โดนจนหลอนบูมแมลงโอเค ต้อง ตัวท้ายครับตัวเดียว โดนจนหลอนน่ะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้หนุ่ม เฮ้ย กูถามจริงปล่อยกูไปเถอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้แล้วมาพีคท้ายสุดไอ้ลิงแม่งเอากูแล้ว ไอ้เหี้ยหลุดหมดเลย เดี๋ยวนะ แชร์ได้ไหม กูขอร้องแชร์กูหน่อยโอ้โห ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แล้วว่ะ สวยดีไป ลิง ของพี่ ลิงของพี่ ไอ้เหี้ยกูขอ100 ใบพอถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยไปตามคลิปอื่นไม่ต้องรีบช่างแม่ง ถูกแช่แข็งบ้านแปะมึง วิ่ หลุดขนาดนี้เลยเหรอไอ้ลิงมันออกยากว่ะตั้งแต่มันออกมา2 ตัวแล้วผมด่ามันแม่งก็ไม่อยากออกไอดีผมแล้วว่ะมันบอกงอนงอน โอเคครับ60ผ่าน ให้แค่104แล้วกันนะ สักที อย่าลีลาให้มันเยอะ โอเค ก็ตามนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าเจ็บหนักเจ็บเต็มนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูคลิปวิดีโอหนักๆตึงๆแบบนี้ เปิดทีก็ตอนแรกก็ดูคลิปจานก็ไม่ค่อย เครียดเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมเริ่มร่วงหมดแล้วนะครับผมก็ ทำไมผมถึงร่วงนะครับก็นั่นแหละครับ ดูแล้วก็จำไว้แล้วกันนะครับผมว่าว่ะเข้าใจแล้วว่ะทำไมผมจานแม่งร่วงหมดหัวแล้วมันคงเครียดมากสินะเฮ้ยเดี๋ยวแล้ววาคิรี่กูอยู่ไหนเนี่ย ไอ้หนู ไอ้น้องวา โอ้ตกใจหมดอันนี้ไม่พอนึกว่าเศษไม่พออ่ะโอเคนะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ดูจบแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่าคลิปนี้ อัดไป30 นาทีคุณดูจบแล้วครับ Love you thank you อย่าลืมกดซับให้กับผมด้วยแฟนมันแท้เลยมึงอ่ะเจอกันสวัสดีครับ